สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC ใจบุญทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของน้องรุ่งฟ้าพี่พอใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาดูพี่พอใจเล่นกับพ่อนะ
โอ้ย อย่าเล่นดิน
พี่พอใจอย่าเล่นดิน พ่อว่าไม่เล่นดินนะ มานั่งให้พ่อดูซิ นั่งให้พ่อดูซิ นั่งใกล้พ่อซิ เร็ว เร็ว นั่งทางนู้นนะ หันไปนู่นนะ
ขา
ขา ระวังขาด้วย ระวังขาด้วย มาหาพ่อเร็ว มานั่งกับพ่อเร็ว นั่งด้วยกันเร็ว นั่งลง
นั่งลงตรงนี้แหละ นั่งตรงนี้แหละ มา
นั่ง นั่ง หันนั่งดีๆ หันนั่งดีๆ
นั่งตรงนี้ นั่ง นั่ง
โอ้ย ดีไม่ถูกขาพ่อนั่น
เอ้ย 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 ทับ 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 ทับ
หนูตัวใหญ่นะพ่อ พ่อดูค่ะพ่อ พ่อดูพ่อกับลูกค่ะ แม่ หนูตัวใหญ่นะพ่อ ระวังหนูด้วยเด้อ หนูทับพ่อเด้อ หนูตัวใหญ่นะพ่อนะ ระวังล่ะพ่อ ระวังล่ะ อ่ะ นั่ง นั่ง นั่งให้พ่อดูสิ นั่งเล่นกับพ่อสิ
เอ้ย
ไม่เอา ไม่เอา
ขาหลังไม่เอาเด้อ
นั่งกับพ่อดีๆ นั่งกับพ่อดีๆ
นี่ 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 นี่
ให้นั่ง
นั่ง นั่งลงดีๆ อ่ะ นั่งลง อ่ะ นั่งลง
อ่ะ นั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่งลงนะ
นั่งลงดีๆ นี่จะหันตูดให้พ่ออยู่เรื่อยเลย
โอ้ โอ้
ทับพ่อแล้วนั่น
มันจะทับนะ
ทับพ่อ
ดู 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 ดูทำ ดูทำ
ดูทำ แกล้งพ่อหรือเปล่านี่
นั่งลงดีๆ
นั่งข้างๆ พ่อนั่นน่ะ
เฉยๆ เนี่ย นั่งเฉยๆ นะ นั่งเฉยๆ นั่งเฉยๆ ดู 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 ดู
ดู ดู ดู แม่ แม่ ดูกวนพ่ออีก ดูกวนพ่ออีก
โอ้ จะนั่งทับไม่ได้ คนเนื้อไม่ใช่เก้าอี้
นั่งทับพ่อได้ไงลูก เดี๋ยวนั่งดีๆ เดี๋ยวพ่อหากล้วยมาป้อนเลย ดูค่ะ ดูแม่ค่ะ เออ นั่งเล่นกับพ่อ นั่งนิ่งๆ โอ้ย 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 นิ่งไม่เป็นเด้อค่ะ นิ่งไม่เป็น นาน
เออ
หนูนิ่งไม่เป็น
นั่งนอนเฉยๆนอนเฉยๆนอนเฉยๆเลยนอนเฉยๆเลย
นิ่งไม่เป็น
นอนเฉยๆนอนเฉยๆอ่ะ นอนเฉยๆอ่ะนอนเฉยๆอ่ะนอนนอนนอนมานอนมา
พ่อยิงตัวเล็กด้วย ดูค่ะ พ่อลุกก็ลุกด้วย
เออ
ขาหลังแน่
โอ้ นี่ นั่งอยู่เฉยๆนั่ง
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
นั่งเร็ว นั่งลงดีๆนั่งลงดี
ดูดูดูค่ะ นี่นี่
นี่
พ่อเด้อพ่อเด้อ
ขนหางมันเจ็บได้นี่ขนหางนี่ นั่งนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆโอ้นั่งดีๆนั่งดีๆ
วนจะนั่งกับพ่อทับพ่อนั่นแหละ
มันนั่งบนไม่ได้ ตัวเล็กกับตัวใหญ่เนาะ นั่งดีๆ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 เนาะ
ดูค่ะดูค่ะ จะนั่งทับพ่ออยู่นั่นแหละ
นี่ จะนั่งบนตักได้ยังไงเราโอ้โหดูดูดูเลยเจ็บ
โอ้
มันนั่งทับไม่ได้
จะนั่งทับพ่อ
โอ้เนาะนั่งนั่งก็นั่งดีๆสิ นั่งดีๆ
นู่นน่ะอยากนั่งตักพ่อเหรอ
นั่งดีๆอยากนั่งตักมันนั่งไม่ได้ ขาหักพอดีเลยเนาะนั่งตัก นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งอยู่เฉยๆสิ
นั่ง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 ดูดูค่ะแม่แม่
เดี๋ยว นี่ดูดูดู เนี่ยคนหางเนี่ยนะมันเจ็บนะเนี่ย ยิ่งกว่าไม่เรียวอีกนี่ดู
ดูวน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 
เนี่ย นั่งดีๆ นั่งดีๆอ่ะนั่งดีๆนั่งเฉยๆนั่งอยู่เฉยๆนั่งเฉยๆเนอะ นอนเดี๋ยวจะเกาให้เดี๋ยวเกาพุงให้
เดี๋ยวพ่อเกาให้เดี๋ยวพ่อเกาให้
เดี๋ยวเกาพุงให้เดี๋ยวเกาพุงให้นอนเฉยๆนอน
เดี๋ยวพ่อเกาพุงให้พ่อเกาพุงให้
เดี๋ยวเกาพุงให้ เดี๋ยว นั่งอยู่เฉยๆเนาะ นอนอยู่เฉยๆสิ นอนอยู่เฉยๆนั่งลงนะนั่งลงนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆดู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 มันจะนั่งมานั่งบนตักได้ยังไงเราโอ้หนอ นั่งดีๆดู
อยากนั่งตักพ่อค่ะแม่แม่โอ๊ยเนาะ
โอ้ย
ยังหัวเราะคนเด้ดูดูแบบแม่แม่
ดูดู นั่งนั่งดีๆดู นี่ดูดู บอกให้นั่งดีๆไม่ใช่ให้นั่งตัก มานั่งนี่
นานนานนาน
โอ้นั่งดีๆ
ถ้าพ่อลูกดูก็จะไปด้วยใช่ไหมพ่อนั่งดูก็จะนั่งด้วย
ดูดู นั่งลงดีๆ ดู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 
นั่งลง นั่งลง
จะนั่งตักได้ยังไงเนาะ เดี๋ยวจะเกาพุงให้ เดี๋ยวเกาพุงให้ เออ นอน เอ้ย
นอนทับพ่อเลยเด้อค่ะแม่ ทับพ่อล้วนเลย ทับพ่อล้วน
เอ้ย โอ้โห นอนดีๆ ดูดูดู จะมานั่งบนตัก นอนบนตักยังไงเนี่ย โอ้
นอนบนตักพ่อล้วน
นอนสิ เออ นอนสิ เออ เออ อ่ะ นอนไม่โดนตักก็ไม่ยอมนอนอีกเนาะ แล้วจะให้นั่งทับตักยังไงเนี่ย ก็ขาหักพอดีวะเนาะ อ๋อ อ่ะ นอนดีๆ ลูก นอนดีๆ นอนดีๆ อ่ะ เดี๋ยวนอนเป็นเพื่อนนะ อ่ะ นอนดีๆ อ่ะ นอนเป็นเพื่อน อ่ะ อ่ะ นอนดีๆ นอนดีๆ อ่ะ เดี๋ยวนอนเป็นเพื่อนแล้ว อ่ะ เกาพุงให้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว จะนั่งตักพ่ออีกแล้ว
แน่แน่ โอ้ยดอก ไม่ใช่น้องรุ่งเนอะจะมานั่งตักได้เหรอ พ่อเลยเล็กนิดเดียว อ่ะ มา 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 นอน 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 นั่ง นั่งลง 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 ดู ดู จะนั่งทับอย่างเดียวเลยนะ นั่งตักอย่างเดียวเลยเนาะ อ่ะ นั่งลงนะ นั่ง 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 นั่งลง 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 อ่ะ นอน อ่ะ นอน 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 นอนเลย นอน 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 เออ นอน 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 นอนเลย เอ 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 นอนนะ นอน จะมานอนบนตักได้ยังไงเรา โอ้โห ไม่ใช่ตัวเล็กๆ เด้อ นอน นอน นอนดีๆ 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 แล้ว เร็ว นอน นอนดีๆ อ่ะ นอน มา มา นอน นอน นอนดีๆ นะ นอน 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 นอนดีๆ นอนดีๆ โอ้โห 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 โอ้ย
พ่อช่วยของดี นั่ง นั่งลูกนั่ง
มา มานั่งดีๆ อ่ะ นั่งดี
พี่พอใจอ่ะ
นั่งเร็ว ไม่เอา ไม่นั่งทับ ไม่ให้นั่งทับ ไม่ให้นั่งทับ ไม่ต้องนั่งทับเลย อ่ะ นั่ง นั่งคุยกันนี่ มา มา
มานั่งคุยกันกับพ่อเร็ว
นั่งคุยกันเนาะ มา เออ นั่งคุยกัน เออ นั่งคุยกัน
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
นี่ จะมานอนทับยังไงล่ะ โอ้ย จะมานอนหนุนตักยังไง เนี่ย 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 ดู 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 ดู
แบนให้พ่อดูด้วยบ่
นั่งดีๆ นั่งดีๆ ลูก นั่งดีๆ โอ้ย นอนดีๆ แหม ดู นั่งเฉยๆ เออ อย่างนั้นแหละ เออ นอน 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 นอนลง เออ นอน เออ เออ อย่างนี้แหละ เออ เออ เดี๋ยวเกาให้ เออ นอน นอนเฉยๆ เดี๋ยวเกาให้ เดี๋ยวเกาให้ เดี๋ยวเกาให้นะ เดี๋ยวนอนดีๆ ดู ดูจะนอน นอน นอนหนุนตักให้ได้นะ จะนอนหนุนตักให้ได้นะ
จะนั่งทับพ่อเลย <laughs> แบนแต่ๆ เลย
ดู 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 จะมาอะไรยังไงเนี่ย ฮะ ฮะ
ดูค่ะ ดูค่ะ
ดู ดู
โอ้
ดู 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 โอ้ยเนาะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เลยนะ นั่งลง
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ รอชมคลิปความน่ารักของพี่พอใจและน้องรุ่งในครั้งต่อๆ ไปนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ